ทูโดคิดเย้ วันนี้เราจะไปสวนน้ำ Andamanda
ไปครับ ทางไหนดี
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อยู่ที่ไหนแล้วครับตอนนี้
ที่ Andamanda นะครับ
Andamanda นะครับ มาเล่นน้ำครับวันนี้ ตรงนี้ครับซื้อตั๋วครับ
ที่นี้คือ AndamandaPhuket สวนน้ำขนาดใหญ่สุดฮิตกลางเมืองภูเก็ต ที่รวมเอาเครื่องเล่นและโซนสนุกๆเอาไว้มากมาย มีทั้งสไลเดอร์น้ำสระน้ำขนาดใหญ่ที่จำลองเหมือนทะเล แล้วก็มีแม่น้ำให้ลอยตัวชิลๆด้วยนะ เล่นได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ ถ้าใครกำลังหาที่เที่ยว บอกเลยว่า AndamandaPhuket ตอบโจทย์สุดๆ
เราอยู่ข้างในสวนน้ำกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันครับ
Polar World วันนี้ของเด็กๆ Atoll Adventure
ต้นมันใหญ่มากเลย
<laughs> แล้วเดินลงมายัง <laughs>
Wonder Waterland นะครับ ตรงนี้เป็นโซนของเด็กๆนะครับ เด็กเล็กก็มาเล่นตรงนี้ได้ ตอนนี้เราลงมาตรง Lazy River แล้วนะครับ
โห ไม่คิดว่า Lazy River มันจะเป็น Crazy River
อ๋อ มันเป็น Crazy เลยเหรอ Crazy River ไปเลย ลุย ตอนนี้นะครับ เกิดเหตุพายุเข้าครับ จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วครับตอนนี้
อยู่ดีๆก็กลายเป็นผู้ประสบภัยนะคะตอนนี้ พายุเข้าค่ะ <laughs> หลบอยู่
หลบฝนกันนะครับ ตอนนี้มาหาอะไรกินเล่นๆกัน เขาก็จะมีเหมือนศูนย์อาหาร แต่ก็จะเป็นอาหารที่แบบว่าสปาเกตตี้พิซซ่า แล้วก็พวกเฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์ รอฝนหยุดก่อนนะลูกนะ ค่อยออกไปลุยต่อนะ ก่อนเล่นต้องชั่งน้ำหนักรวมกันก่อนนะครับ ว่าเท่าไหร่
ตอนนี้เราจะเล่นอันนี้กันนะคะ สีชมพู
สีชมพูนะครับ หัวใจโดเดอตอนนี้เต้นแรงมาก ไม่ต้องกลัวครับ อันนี้ไม่แรงมาก
น้ำกันเสร็จแล้วสนุกมากเลย
<laughs> น่ากลัวเปล่า
ไม่น่ากลัว
ตอนแรกบอกไม่เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มันฟินมันฟินสองทีติดเลย
ตอนนี้เรามาเล่นเป็นทะเลเทียมนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีปล่อย wave มาเรื่อยๆ เฮ้ย wave มาแล้ว wave มาแล้ว เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ เฮ้ยตุ้ม
วันนี้สนุกกันสุดๆ ทั้งสไลเดอร์สุดมัน ทั้งคลื่นยักษ์ และโซนเล่นน้ำต่างๆ ใครที่ยังไม่จุใจบอกเลยว่ายังมีความสนุกรออยู่อีกเพียบที่ สวนน้ำ Andamanda Phuket
เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกัน แล้วก็ไปกินข้าวที่โรงแรมกันใช่ไหม ไปกินข้าวที่โรงแรมกันครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันต่อ